ก็จะทำเหมือนที่มึงทำกับแก
น้องทำไมน้องเสียงต่ำมาก
ไม่ซีเรียสจังเลยอะค่ะ
ทำไมน้องเสียงต่ำมาก
set character ไว้เสียงต่ำเดี๋ยวงง
ดูดูอย่างนี้ให้ดูอย่างนี้อะไรเนี่ยดู
ทั้งหมดก็คือต้องเนี่ยฮะ
โอ้ยโอ้ยยังไงนะพี่บอลยังไงนะพี่บอล
ปลุกความเป็นสัตว์ป่าในตัวคุณนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ธรรมชาติเหลือเกิน
เฮ้ยฉากนี้แสดงดีมาก
แสดงเหมือนเป็นตัวเองเลยอ่ะ
คนแบบ เอ้ยผ่อนคลายผ่อนคลาย
บ้านมาเยอะมากครับพี่หงครับ
อ๋อ
น่า
คือผ่านการชีวิตมามากแล้ว
น่าจะเหนื่อยอยู่นะคะทำงาน
จำได้
เพราะว่าเชฟต้องหั่นปลาดิบไหมฮะเชฟจะไม่คอไปเยอะ
เออไม่ไม่บอกว่าดามคอไว้ทั้งวัน
ใช่ทำกับข้าวบ่อยเฮ้ไม่ใช่
มาแล้ว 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 มาแล้ว
เออ รุนแรงด้วยรุนแรงด้วย
เออเอออ่า
เพื่ออันไม่ธรรมดาไปเลย
เออ
เกลืออันเป็นไงนะ
ธรรมดาไปเลยครับพี่
ใจไง
เพื่อรู้จักมากคุยอะไรวะ
เออ
ได้กันแล้วปะ
เอ้ย
ชุดนี้เหรอ
ชุดนี้ละแม่
คืนนี้ไปคืนนี้ไปเลย มันรวดเร็วมากเลยอะที่อย่างเกิดขึ้น
ออกมาสามตอนตอนสี่ได้กันแล้ว
ทุกคนเกิดขึ้นเพราะหัวนมชมพูเมื่อกี้แน่ ๆ เลย
ยังไงอะ
ผมเป็นชาวเน็ต
ด่าเกื้อยังไงบ้างเวลิกูดด้วย
มึงเดินมาเพื่อ
กลับไป
กลับไป ไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้า ไม่ดูทวิตไม่ดูอะไรเลยครับว่าคุณเกื้อน่าจะโดนด่า เดินไปทำไมหน้าลิฟต์อ่ะอะไรก็ถึงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
อันเน่
ชาวเน็ตคิดไงครับ ชาวเน็ตคิดไง
ชาวเน็ตเริ่มด่าแล้ววันนี้คุณบอลฮะ
ผม ให้หนังสือไปตามสืบว่าพิมพ์อยู่ไหน แล้วก็ไปอยู่กับคนนี้ แล้วผมก็เลยมาบอกคนนี้ ให้คนนี้ไปจัดการคนนี้
อ๋อ
เป็นเมนูละคร
เออ
อ่ะแล้วคนนี้ว่าไงฮะสำหรับวันพรุ่งนี้
ถูกต้อง คนนี้ก็เราจะไปจัดการทั้งคู่ทั้งผู้ชายกับผู้หญิงค่ะก็มาดูกันว่าจะฟาดแรงแค่ไหน
อืม
อ่ะแล้วคนนั้นแหละ
แล้วคนนี้ทำอะไร
คนนี้ล่ะคะ
ดิฉันยังไม่ค่อยแน่ใจ ดิฉันจะติดตามทวิตเตอร์ให้นะคะทุกคนแล้วก็
เป็นสาย support
เออก็เตือนแล้วนะบอกดูเตือนเตือนเพื่อนแล้ว แต่ว่าเพื่อนเพื่อนไม่ฟัง ยังไงก็ฝากเอ่อปักดักที่ใส่กันด้วยเราฝากดักที่ใส่เพื่อนดี
คือถ้า คือทั้งหมดทั้งมวลอะอยู่ที่คนนี้ คือถ้าคนเนี้ยเป็นคนดีอ่ะเขาก็จะไม่กลับมาหาเรา
ผมเป็นคนดีผมเชื่ออย่างนั้น
มันอยู่ที่คุณค่ะ คุณต้องไม่หูเบา
อืมพูดด้วย
คุณต้องไม่ใจอ่อน
อืมตัวอยู่คนนี้
ทั้งคู่นี่แหละค่ะเราจะจัดการในละคร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะเข้มข้นเบอร์ไหนในที่สุดของหัวใจ EP 5 คืนนี้เลยค่ะ.